เอานะเดี๋ยวเขาจะล็อกประตูนะห้ามใครเข้าใครออกนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะทุกคนสาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งล็อก
ไอ้สัส ใครวะ กูเองอะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพี่ยิ้มนะครับออกมาสู่นอกสถานที่และก็ยังมีช่องที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ไปกดติดตามกันนะครับผมนั่นก็คือช่องพี่แทน Official นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับพี่ยิ้มนะครับได้เป็นสมาชิกของช่องนี้อยู่นะครับผมช่องนี้นะครับพี่แทนนะครับเขาจะสอนหาเงินในตลาดคริปโตเลยก็เลยอยากจะมาเชิญชวนนะครับให้ทุกคนไปกดติดตามช่องอาจารย์แทนไว้เลยและตอนนี้นะครับก็ยังมี member ของกลุ่มปิด Telegram ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับที่ใต้ลิงก์นี้ครับผมช่องพี่แทน Official ครับอย่าลืมนะครับผมอาจารย์แทนให้ความรู้มากมาย
สวัสดีครับพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านสำหรับใครสนใจอยากเข้ากลุ่ม Telegram นะครับไม่ว่าจะกลุ่มเปิดนะครับกลุ่มเปิดไว้แชร์ข้อมูลข่าวสารนะครับบทความวิเคราะห์การเทรดอะไรต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาติดตามได้ส่วนใครอยากเข้ากลุ่มปิดนะครับไว้เทรดสดนะครับผมเข้ามาจอยกันได้นะครับมีได้มีเสียนะครับอยากพัฒนาตัวเองอยากมีคนนำเทรดซึ่งผมก็จะนำทุกท่านเทรดพยายามบริหารจัดการเงินทุนดีๆนะครับออกไม้ซอยไม้ที่สิบไม้ก็พออย่าเพิ่งมา all in กับผมนะครับถ้าใครสนใจนะครับเรียนเชิญนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เปิดเลยเปิดเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel วันนี้ทำอะไรอะตัว
วันนี้ก่อนที่เราจะทำกับข้าวกันเราต้องปิดบ้านปิดช่องกัน
ปิดบ้านเลยเหรอแล้วจะไปซื้อกับข้าวไงอะ
เออมา ไม่ซื้อแล้ววันนี้เราจะอยู่ในบ้านไม่ออกไปไหนสิบสี่วัน
ห้ามคนเข้าออกเหรอ
ห้ามคนเข้าออก
เอาเอาไปไป
วันนี้ครับเราจะล็อกบ้านปิดรั้วปิดทุกอย่างทั้งหมดใส่กุญแจด้วยแล้วเราจะกินกับข้าวภายในบ้านภายในตู้เย็นไปคุยมาทำเมนูอะไรก็ได้วันนี้เดี๋ยวเราจะทำเลยหนึ่งเมนูก่อนวันนี้
แล้วถ้าเรากินวันนี้หมดแล้ว
เราก็คุยมากินเรื่อยๆหมดไม่หมดเราจะคุยมากินวันละอย่างสองอย่างอย่างสองอย่างเห็นไหมนี่ดูการนี่ดูการ
หมดแล้วสิ
safety ตัวเองเห็นไหมนี่ทุกวันนี้มันต้อง safety ตัวเองแล้วใครผ่านเข้ามาเข้าออกบ้านเราไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
วันนี้ถ้าใครเข้าแล้วห้ามออกถ้าใครออกแล้วห้ามเข้า
อ้าวพ่อยังไม่ได้เข้าบ้านเลย
เข้ามาเข้ามา
เข้ามาเข้ามาพ่อบอกไม่เข้ามาแล้วอ้าวทำไมอ่ะพ่อปิดประตูแล้วอ่ะ
ล็อกเลย
เฮ้ยไม่ได้ดิ
ได้ได้ได้
ได้เหรอ
เราเดี๋ยวเขาล็อกประตูเลยวันนี้
อ
ห้ามืเข้าบอกเลยว่าห้ามเข้า
ม วันนี้ถ้าใครไม่เข้าบ้านก็อดเข้าเลย
ถูกต้องแล้วถ้าใครยังไม่ออกก็อย่างพี่ชาติเงี้ยกลับไม่ได้ละสิบสี่วัน
กลับไม่ได้แล้ว คิดถึงเมีย
เรียบร้อยครับ
ไม่ได้ดิ
จริง ไปอันดับแรก
ทำไงอะ
ปิดรั้วก่อนเดี๋ยวเขาเอาผ้าใบตรงนี้ก่อนเอาไปคุมรั้วห้ามคนเข้าออก
เอางั้นเลยอะ
โอเคไป
ไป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 
ใครเข้ามานี่ไม่ให้ออกเลยนะไปไปเจอที่หน้าบ้านเลย เอานะเดี๋ยวเขาจะล็อกประตูนะห้ามใครเข้าใครออกนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะทุกคน
โอเค
รู้เรื่อง
รู้เรื่องห้ามใครออกทางนั้น ไปตัวเอานี่ไป เอานี่ไปคุม โอเคห้ามเข้านะ
ห้ามเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แค่มอง
ป้า
ไม่ใช่
ก็ออกไปแล้วอะ
ไม่เกี่ยวกูเป็นคนกูเป็นคนตั้งตั้งกฎขึ้นมา เขาเป็นคนตั้งกฎขึ้นมาตัวจะไปไล่เขาได้ไง
เอ้า ก็ตัวออกไว้ข้างนอกอะ
ไม่ได้
คือ เราจะล็อกประตูแล้วใช่ไหม
นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
นับ
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งล็อก
ห้ามทุกคนออกจากบ้าน
ห้ามทุกคนเข้าออกจากบ้าน
สิบสี่วัน
แล้วกุญแจเราเฟี้ยงไปข้างนอกเลย
คนก็ไขเข้ามาได้ดิ
เก็บไว้ที่เขาเอง
ใครเข้าออกไม่ได้ต่อ
ยังไม่พอเท่านั้น
ต้องคุมด้วยเหรอ
เดี๋ยวคนเขาจะมามองมานู่นมานี่มานั่นมาเรียกมาอะไรว่ามีคนอยู่ภายในบ้านไหม
เราเขียนไปเลยว่าไม่อยู่
เราไม่อยู่เราคุมเลย
คุม
อี พี นี้ครับอาหารเราเริ่มได้แล้วเดี๋ยวเราไปคุ้ยตู้เย็นกันว่าวันนี้แม่ได้เก็บอะไรไว้บ้างได้ตุนกับข้าวตุนวัตถุดิบอะไรไว้บ้างแล้วเดี๋ยวเรามารังสรรค์เมนูกันดีกว่าว่า คือมีอะไรก็ทำเลย
มีอะไรก็ต้องทำเพราะว่าเราออกไปซื้ออะไรไม่ได้เพราะเราต้องอยู่ที่นี่
เมนูตอนนี้ ถูกต้อง ถูกต้องครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันแล้วเดี๋ยวให้พี่โบอ่ะช่วยคิดด้วยหลังจากนี้ไม่สนใจใครแล้วนะนู่นดูวิจารณ์วิจารณ์อยู่นี่ แต่พ่อก็ไม่อยู่
ออกไม่ได้
สนุกแน่ตรงพ่อไม่อยู่นี่แหละไปลุย
ไป
ไอ้สัส ใครวะ กูเอง
คุณมีใครครับ ห้ามคนเข้าคนออกครับคุณไปไหนมาครับคุณต้องไปหาที่อยู่สิบสี่วันครับคุณเข้าบ้านนี้ไม่ได้ต่อไปแล้วครับ ผมล็อกไว้แล้วครับกุญแจกุญแจอยู่นี่ครับผมทิ้งแล้วครับ
ไอ้เหี้ยมึงอย่ามาทำเรื่องนะกูยิ่งปวดท้องขี้อยู่นะ
ไปไปตัวอย่าไปสนใจ ไป ปล่อยเข้าไป
เอาไงอะ
กูจะไปขี้
ไปสร้างบ้านก่อนไปเลยโน่นโน่นหน้าหน้ารถ
แหมไอ้เขี้ยนี่
โอ้ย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 ปีนเว้ยปีนไม่ได้นะครับคุณห้ามปีนนะครับคุณห้ามปีนนะครับ เฮ้ยมีคนแหกคุกครับ คนแหกคุกครับอุ้ย
เฮ้ยตัวหลุดแล้ว
อุ้ย เอ้า
ไปแล้ว
ใช่อุ้ยทุกคนมีคนแหกคุก ครับ
อะไรวะ
เขาเข้ามาได้ยังไงอ่ะ
เขาแหกกฎเราอะ
เขาแหกกฎที่เราตั้งอ่ะ
แล้วกฎเราจะมีเพื่ออะไรอะ
กฎเขาไม่ได้มีไว้แหกนะครับทุกคนเขามีไว้ปฏิบัติตามนะครับ
แต่จะทำกับพ่อตัวไม่ได้แล้วพ่อตัวจะไปอยู่ที่ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมความผิดเขาออกไปเองไปเราไปลุยกันดีกว่าครับ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในตู้เย็นของแม่เนี่ยมีอะไร ต้องบอกเลยว่าเราต้องทำอย่างประหยัดด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่พอในการทำมื้อมื้อถัดๆไป
ถัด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 ไปโอ้ยเหี้ยหลายถัดเหลือเกินเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าในตู้เย็นนี้จะมีของดีของเสียของเน่าของอะไรมั่ง
บอกนะ
ว่า
ตู้เนี้ยมีพริกไม่ต่ำกว่าสิบถุง
โอ้โหสุดยอด
เพราะแม่เป็นคนที่ชอบตุนพริกมาก
เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ
อ่ะ
สาม
อ่ะ เป็นไงบ้านใครเก็บพริกถึงสิบสามถุงบ้าง
นี่ฮะนี่ครับเพราะกองพริก
บ้าน คือบ้านนี้กินกินโคตรเผ็ดเลย
กินเผ็ดกินเผ็ดกินเผ็ดนี่เรามาดูกันดีกว่าตัวว่าเราจะทำเมนูอะไรได้บ้างเฮ้ยตอนนี้ที่เราเจอนะครับ
ชั้นแรก
ชั้นแรกนะครับขนมปังเก่าๆครับ
ทำไม
ผู้ไทย
เขาจากที่เขาดูแล้วนะวิมีเครื่องแบบว่ามะเขือเทศมี
มะเขือเทศมะเขือเทศมาละ
ยำ
เฮ้ย หมูยอ
เออหมูยอ
เฮ้ยแหนม
แหนม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ยำหมูยอกับแหนม
ยำหมูยอแหนม
ใช่
แล้วอะไรอีก
แล้วอะไรล่ะก็เอาแค่นั้นพอเก็บไว้กินวันอื่นบ้าง
แค่นี้เหรอ
แล้วก็มีพริกต้นหอมต้นโอ
พริก อ่ะพริกพริกพริก
พริกเอาไปถุงนึง
พริกเอาพริกแบบไหนพริกแบบไหนเลือกเลย
อ่าพริกเอาพริกนั้นแหละ
อ่ะพริก
ถุงนึง
แล้วก็
ต้นหอมต้นโอ
ต้นหอมโอ้โห
เอาไปทั้งถุงเลยเอาไปทั้งถุงเลย
ครับกงเป็นไงบ้างลูกกงอ่ะ นี่คือต้นหอมต้นโอ
โอเคไป
มะเขือเทศ แครอท
เออ
แครอทน้อย
เอาไปทั้งถุง
นี่มันแครอทนี่นา
ตัวต้องบอกแครายแล้วเขาบอกแครอท
<laughs> ไปเลย ครบไหมเนี่ยเมนูวันนี้ก็คือ
คือ
ยำหมูยอ ยำหมูยอ ชื่อไม่อลังการเลยเฮีย
ยำหมูยอ
ยำหมูยอ ลุย เดี๋ยวมาดูตู้ข้างนอกว่ามีอะไร
โอเค ท่านั้นโอ้ ซอสโคตรเยอะอ่ะ
นี่พวกเราตุนไว้ขนาดนี้เลยนะ
ใช่
เราเป็นคนที่ไหนเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยมีมาม่าตัว ยำใส่มาม่าด้วย
ยัน
สองซอง
สองซองสองซอง
เราจะได้อิ่ม ไม่งั้นมันน้อยเกิน
ซอง
ต้องเติมคาร์โบไฮเดรตเข้าไปนะทุกคน
ซองมีอะไรอีกมีอะไรอีกไข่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 เจียวยำมาม่าไข่เจียว
ไข่ดาว
ไข่ดาว
ต้องเป็นไข่ดาวยำไข่ดาว
ที่เขาใส่ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม
ใส่ได้
จัดไปยำมาม่าไข่ดาวทอดกรอบและหมูยอและแหนมเดี๋ยวมาดูกันว่า
แหนม และมาม่า
จะแดกได้ไหม ลุยพี่โบ
นี่นะคะอุปกรณ์มาเขาเริ่มทำเลยนะ
อืม
นี่นะคะก็คืออุปกรณ์ที่เราคุ้ยมาจากตู้เย็นและในตู้ไม่ได้เตรียมแต่อย่างใดเลยนี่แหละคืออุปกรณ์ที่เรามีจริงๆ
บ้านเราเนี่ยมันสุดยอดจริงๆอันดับแรกครับ เจียวไข่ดาวก่อนนะ นี่เลย
อ่า ขั้นต่อไปก็คือต้มน้ำ
แล้วลวก
แล้วเราก็จะลวกแหนมแล้วก็ลวกมาม่า
อ๋อ ไม่พูดเหรอ
อ้าว
พูดหน่อยดิ
<laughs> อะไรวะ ต่อไปเขาจะยำแล้ว
อ่ะนาทีกูแค่เนี้ย
ใช่
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
เอาแล้วนะเขาจะยำแล้วนะ
จัดเลย
เป็นไงเสียง
เสียงแบบ เป็นไงเสียงเป็นไงทุกคน และนี่ก็คือเมนูเอาตัวรอดของพวกเราครับ
โอ้โห
เมนูที่คุยจากในตู้เย็นมา
ดีกว่าเมนูปกติอีก
จริงๆเลยอันนี้คือเมนูที่คุยจากตู้เย็นจริงๆเลยนะครับผมขออนุญาตชิมก่อนเลยแล้วกัน
ชิมก่อนเลยเหรอ
นี่เราลืมอะไรอย่างไหม
ไปทำตามกันได้นะคะ
เครื่องมาม่า
เราไม่ใส่
เหรอไม่จำเป็นต้องพึ่งเครื่องมาม่า
อันนี้คือกะแบบรสชาติกลางๆไม่เผ็ดมากเพราะว่าถ้าเผ็ดเกินอ่ะพ่อแม่กินไม่ได้
อือหือ อร่อยว่ะ
จริงเหรอ
อืม
โหเขากลืนน้ำลายตามแล้วเนี่ยตัว
ไข่
เมนูอะไรที่มันง่ายนะแต่ว่ามัน
อื
เรียกน้ำลายมากอ่ะ
อ
เมนูอย่างนี้
อือหือ เราเอาไปให้คนกักตัวชิมดีกว่า
ไป
เริ่มจากข้าวยำก่อนเลยกัน อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย อ้า อ้า
ไม่ได้นะ
เข้ามา
ไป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 
เข้ามา
ไม่ต้องเล่น
อ่ะชิม
ไปแดกข้างนอก เร็วเร็วเร็วแดกเร็วเร็ว
เมนูกันตายของพวกเราพ่อยำมาม่าไข่ดาวทอดกรอบใส่แหนมใส่หมูยอใส่
มาม่า
มาม่าและ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ ดูแล้วว่ามันจะอร่อยขนาดไหนซ่อมไหมซ่อมไหม
กลิ่นมันก็พอได้นะ
อ่า
แต่เสร็จไป
นี่พ่อโชคดีมากเลยนะ
เสร็จมาแดกหน้าส้วมเนี่ยกลิ่นมันออก
โอ้โห สุดยอดครับ เป็นยังไงล่ะไข่ดาวหน่อยอะไข่ดาวหน่อย
โหพ่อกินน่าอร่อยมากอ่ะ
สุดยอดบอกแล้ว
นี่นี่เบิ้ลด้วยเบิ้ล
บอกแล้ว นี่ถ้าเขาเข้าไปอาบน้ำเขาเสียใจเลยนะ
โอ้โห
อืม
กินทุกอย่างในจานเลยอ่ะ
หิวแล้วล่ะหิวแล้วล่ะ
เออดูทรง
เป็นไงเป็นไงรสชาติเป็นไง
มันขี้
อ้าว อะไรวะ
เหม็นขี้
ยังไม่จบครับ
กินเสร็จ ยังไม่จบ
คนที่ได้มีสิทธิ์เข้ามาในบ้านและคนที่ไม่มีสิทธิ์กลับบ้านนั่งอยู่นี้แล้วเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ
เฮ้ย
ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับคุณทุกคนจะได้อยู่ภายในบ้านนี้สิบสี่วันโดยไม่ต้องออกไปไหนเลย
อะไร
ใช่คุณจะได้กินมาม่าทุกวัน
เดี๋ยวผมจะทำเมนูอย่างนี้เสิร์ฟพวกคุณทุกวันเลย
ก็ไม่ได้เห็นต้องน่าเป็นห่วงเลยมีหมาตั้งหลายตัว
<laughs> แดกหมาอะไรอ่ะ
เฮ้ยเป็นไงอ่ะพ่อต้องตามออกมาเลยเหรอ
พ่อพ่อต้องตามออกมา พ่อต้องตามออกมา
พอไม่มีอะไรกินแล้วเหรอ
ดูแล้วกัน
เมนูแปลกว่ะ
อ่า
แปลกไหมพ่อ
ยำมาม่าไข่ดาวทอดกรอบนะครับผมบอกเลยว่า
มันแปลกตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย
เออมันแปลกตรงไหนวะ
เฮ้ยไงวะ
พ่ออะไรมองเนี่ย
พี่เคยกินป่ะ
เอ็งเอ็งเคยกินโคตรรวมไหม
โคตรรวมเนี่ย
มันก็เคยกินทำไมอ่ะ โอ้บอกให้
ชิมเลยชิมเลยพี่ไม่ได้กลับบ้านแล้วคืนนี้พี่ได้อยู่กับผม
คุณจะเอาของกินมาเล่นอย่างนี้ดิ
คืนนี้ ผมต้องเฝ้าบ้านนะผมขอกินกาแฟ
แล้วตั้งแต่มันทำมาเนี่ยเมนูนี้รู้สึกว่าจะถูกปากสุด
จริงเหรออ่ะแม่ชิมแม่ชิม
เฮ้ยถูกปากพ่อเฉยเลยอะ
ยาโค
เป็นไงเป็นไงอร่อยไหมอร่อยไหม
มาอะไรรถเลยวะ
เปรี้ยวดี
อร่อยไหมเปรี้ยวดี
อร่อยไหมแม่
ถ้า
ยังไม่
เพิ่งจะโดนลิ้น อร่อยเยี่ยม
อร่อยเยี่ยมเห็นไหม
เฮ้ย
เออเราปล่อยเขากินกันไปดีกว่าครับทุกคน
โอเค
อ่า นี่ครับ สำหรับ อี พี นี้ครับทุกคนก็เป็นการเอาตัวรอดในยุคนี้นะครับ
อันนี้คือครบครบทุกคนเลยนะ
ครบทุกคนครับแล้วเราจริงๆเราจะปิดบ้านเราจะไม่ต้อนรับใครต่อไปแล้ว
นี่นี่ที่อยู่ตรงนี้ ใช่
เราจะอยู่ในนี้
ห้ามออก
ห้ามออกห้ามเข้า
แล้วเราจะกินเมนูแบบนี้ทุกวัน
ถูกต้องครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
อี พี หน้า
พรุ่งนี้ว่าเราจะทำอะไรต่อไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่แล้ว กดไลค์
subscribe ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับและขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจและสุขภาพจิตนะครับ
แล้วก็ถ้าใครอยากเอ้ย
เดี๋ยวไอ้สัตว์ไม่ต้องแกะกุญแจมาด้วย
ตกกระจายลืมเนี่ยลืมลืม
ลืมกุญแจลืมกุญแจ
อะไร
ไปซื้อกุญแจมาด้วยเพราะตัดทิ้งไปแล้ว
กุญแจ
อ้าวอ้าวบรรลัยแล้วกูเปลืองตังค์อีกแล้วไง
เป็นเหรอ
งงอ่ะ
เจอใหม่ อี พี หน้ากันเดี๋ยวหาซื้อกุญแจก่อน
โอเคไปละ บ๊ายบาย